เรื่องนี้ไปดูวิธีแม่กับวิถีลูก ไม่เลียวมาเลยล่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวนุชนานะคะบรรพละอายุ ยี่สิบหก ปีค่ะ น้องอ่ะก็เอาขนมอ่ะไปปาใส่
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง คุณแม่คนนี้โมโหสุดขีดถือไม้แขวนเสื้อมาหาลูกชายโมโหอะไรอะคุณแม่ก็ลูกฉันนะสิพอฉันไม่อยู่นะเอาขนมเนี่ยมาปาเล่นเกลื่อนบ้านเลยอย่างนี้ต้องฟาด
ทำอะไรอ่ะ
คือ ทำอะไร
ขอให้แม่รวยๆซะด้วย โอ้โห เด็กชาติไหนจะหาทางออกได้ฉลาดแบบเด็กไทยบ้างเนี่ยโอ้ยจะซนยังไงก็จบสวยครับ แม่นี่ถึงกับตีไม่ลงเลยทีเดียวแม่ สุดยอดเด็กไทย
เด็กไทยเขาว่าเป็นเด็กซน เด็กไทยเขาว่าเป็นเด็กซน
ถึงหนูจะซนแต่หนูก็เป็นคนดี
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
น้องอ่ะก็เอาขนมอ่ะไปปาใส่ แล้วก็วิ่งเข้าไปหาเรา เอาขนมไปปาใส่เราอีก ก็เลยถือไม้แขวนเสื้อมาเพื่อที่จะขู่เขาแต่ว่าไม่ได้จะตี แล้วน้องก็ลงไปนั่งลงแล้วก็มากราบ
เจอลูกพูดงี้จากแม่มดต้องกลายเป็นนางฟ้าแล้วล่ะคุณแม่
ขอขอบคุณคุณนุชนาถบรรพลาจังหวัดระยองเรื่องขอให้แม่รวยๆ